ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาระยอง ตั้งอยู่บนเลขที่ หกทับยี่สิบหก ถนนสุขุมวิท ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง อยู่บนเส้นทางสายหลัก เป็นศูนย์กลางแหล่งชุมชนของจังหวัด เพื่อให้ประชาชนทั่วไป เกษตรกร และส่วนงานภาครัฐในพื้นที่เข้าถึงได้ง่าย สะดวกต่อการมาใช้บริการ มีโครงสร้างการบริหารการดำเนินงานภายใต้สังกัดสำนักงาน ธกส.จังหวัดระยอง โดยมีนายชัยศักดิ์ เบ้านาค เป็นผู้อำนวยการจังหวัดระยอง และมีนายจิรวัฒน์ ศรีตะวัน เป็นผู้จัดการสาขาระยอง
ครับสาขาระยองเป็นสาขาที่อยู่ในเขตพื้นที่อุตสาหกรรม แล้วก็มีพื้นที่ของเกษตรกรนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งสาขาระยองนี่ครอบคลุมการดูแลพื้นที่อยู่สองอำเภอก็คืออำเภอบ้านฉาง อำเภอเมืองระยอง การที่ธกส.เมื่ออยู่ในใจกลางของเขตพื้นที่อุตสาหกรรมระดับประเทศนี้ทำให้เรามีลูกค้าเนี่ยหลากหลายในการที่จะมาใช้บริการธนาคาร แล้วก็ธกส.จะต้องตอบโจทย์นะครับในการที่จะให้บริการของลูกค้าทุกแขนงทุกอาชีพนะครับ เรามีบัญชีเงินฝากอยู่ประมาณ สามหมื่น บัญชีนะครับ ค่อนข้างเยอะเงินฝากก็อยู่ประมาณสัก เก้าพัน กับหมื่นล้าน ในเรื่องของส่วนของเงินกู้นี่ก็จะมีอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ธกส.ได้รับความไว้วางใจในการ ดูแลเกษตรกรบุคคลทั่วไปรวมถึงส่วนราชการนะครับ วัดมาใช้บริการกับธนาคารอย่างมาก ฉะนั้นในส่วนหนึ่งในในช่วงนี้ธกส.ก็คำนึงถึงเรื่องของการดูแล ความปลอดภัยในเรื่องช่วงของโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาใน ประเทศเรานะครับ แล้วก็มีการติดอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของธกส.ก็มีการวางแผนในเรื่องการป้องกันเราได้นำนวัตกรรมส่วนหนึ่งที่มาใช้ในการลดระยะห่างของประชาชนของเกษตรกรและลูกค้าที่จะมาใช้บริการนะครับ โดยการออกแบบ สินเชื่อในระบบออนไลน์ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของการจองคิวในระบบออนไลน์ขึ้นมานะครับ ในระบบนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ในการทำธุรกรรมถึงหกชนิดด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดบัญชีใหม่ สองก็เรื่องของการ จองคิวแบบออนไลน์นะครับ การทำธุรกรรมฝากถอน การทำสัญญากู้ การกู้เงินโดยใช้ หนังสือเงินฝากค้ำประกัน สิ่งเหล่านี้นะครับตอบโจทย์ แล้วก็ทำให้เกิดความปลอดภัยให้กับเกษตรกรลูกค้า ลูกค้าผู้มาใช้บริการและส่วนราชการ ส่วนที่สองนะครับ เราได้ใช้โปรแกรมในการช่วยพิมพ์ ซึ่งลดระยะเวลาในการทำงาน โดยติดต่อนะครับกับกองข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของส่วนราชการ ซึ่งจะมีข้อมูลที่ได้ถูกต้องทำให้เราประหยัดเวลาในการ รับลูกค้า อย่างเช่นนะครับในเรื่องของการเปิดบัญชีเนี่ยจากเดิมที่เราใช้เวลาสักหกนาทีนะครับเราสามารถเปิดบัญชีลูกค้าและกรอกเอกสารได้ภายในสามนาทีก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วในส่วนที่ ธกสสาขาระยองอยากจะนำเสนอ ซึ่งเป็นส่วนที่ เราอยากให้ให้ทุกท่านได้ทราบก็คือว่า เราเนี่ยนะครับ ได้เปิด การช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ การที่ธกสได้เปิดการช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องอาชีพนี่ก็คือเราได้เปิดตลาดประชารัฐครับตลาดประชารัฐเนี่ยเปิดไว้ที่หน้าสาขาทุกวันอังคารและพฤหัสเราจะมีกลุ่มเกษตรกรหรือเกษตรกรลูกค้าเนี่ยเอาสินค้าการเกษตรนะครับที่ปลอดเชื้อปลอดสารเคมีนะครับเป็นของกลุ่มเกษตรกรจริงๆวางขายหน้าธกสอย่างที่สองที่เราอยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของ พื้นที่สีเขียวในธกสเรานะครับเราได้ทำโครงการสี่ห้าเก้า โครงการสี่ห้าเก้าความหมายก็คือว่าคุณเดินเข้าไปข้างบ้านของตัวเองสี่ห้าเก้าสามารถที่จะมีผักกินฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำโครงการตัวอย่างเนี่ยไว้ให้เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปหรือผู้มาติดต่อธนาคารเนี่ยได้มาดูเป็นตัวอย่างว่าธกสเนี่ยปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ไว้ข้างธกสนะครับให้ท่านได้ดูว่าเราปลูกไว้อย่างไรแล้วสามารถที่จะมีผลผลิตแล้วไว้ ได้ทานตลอดเวลาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสาขาระยอง ได้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับก็คือระบบโซลาร์เซลล์ เป็นตัว ระบบทดแทนการใช้ไฟฟ้า ซึ่ง ธกสสาขาระยองตอนนี้ เรา ได้บริการหน้าเคาน์เตอร์นะครับเราใช้แผงวงจรจากโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการบริการลูกค้า ระบบไฟฟ้าที่เราเห็นสว่างอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ระบบจากโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ของเราระบบแอร์เช่นกันครับเราก็ใช้ระบบ ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์รวมถึง ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ถอนตู้ฝากตู้ปรับตรงนี้เราใช้ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของใช้ไฟฟ้าในกรณีเกิด การขัดข้องไฟดับยังมีแบตเตอรี่สำรองหรือมีเครื่องปั่นไฟสำรองในการที่จะ ไม่ให้เกิด การติดขัดการบริการล่าช้าสามารถบริการได้ต่อเนื่องนะครับ
เชิญหมายเลขสองที่ช่องบริการค่ะ
ครับก็อยากจะฝากท่านคณะกรรมการครับ ธกสสาขาระยองเนี่ยได้นำวิสัยทัศน์ของธนาคารที่เป็นธนาคารพัฒนาชนบท ที่มีความยั่งยืนมุ่งสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบทนะครับซึ่งตรงนี้มันตอบโจทย์ให้กับธกสสาขาระยอง นะครับโดยธกสสาขาระยองเนี่ยได้ได้พัฒนา การดูแล การให้บริการ ลูกค้าตลอดเวลาโดยได้รับรางวัลนะครับเรื่องของอาชีวะอนามัยของกระทรวงแรงงานจากการพัฒนาต่อเนื่องได้ประชุมนะครับได้ประชุมได้พูดคุยกับ สมาชิกของธกส.สาขาระยองพนักงานทุกท่านนะครับในการที่จะค้นหาปัญหาอุปสรรคเพื่อนั่งประชุมทุกครั้งทุกเดือนที่เกิดขึ้นว่าเราให้บริการลูกค้าแล้วเป็นอย่างไรนะครับจึงได้มีการปรับปรุงการทำงานทำให้ธกส.ระยองเนี่ยเข้าใจถึงการที่จะให้บริการกับลูกค้าในการเข้าถึงทั้งข้างนอกข้างในในการให้บริการฉะนั้นเนี่ย พนักงานของเรามีความเต็มใจในการที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่านตามที่ มีการปรับปรุงการแสดงความคิดเห็นความพึงพอใจจากการสำรวจต่างๆเนี่ยร่วมกันเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสาขาระยองและก็ตอบโจทย์ในการให้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่องขอบคุณครับ